เอาละครับ
มาแล้วค่ะ
ประจำอยู่ที่ grid start แล้วครับน้องเมย์ครับ นี่ครับหน้าจอทีวีของเรานะครับ จะเห็นว่าทุกคันนั้นเตรียมพร้อมแล้วครับน้องเมย์ฮะ
เอาละค่ะ
เตรียมตัวครับ
การแข่งขันในรุ่นแรกของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับซูเปอร์ไบค์พัน Novice SB3 ค่ะ
ออกมาแล้วครับ
ออกตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
รู้สึกว่าเควินคูโบครับ โอ้โห ตีลายได้ก่อนครับ และขึ้นมานำเป็น holeshot หรือเปล่าใช่ไหมครับ
น่าจะไม่พลาดแล้วล่ะค่ะ
มาแล้วครับ แต่เมื่อสักครู่นะครับ จากโคราช80 อัพครับปิยวัฒน์นะครับหาออกตัวดีจริงๆครับ
นี่อยู่กับผมนี่เขาจะพูดตรงนี้ ไม่มีใครพูดเขาตามหาเนี่ยพิธีกรตามหาไหม เขาบอกให้เอาลงมานี่ ก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกให้เอาลงมาที่สนาม ป้ายบังเหงื่อป้ายบังป้ายบังกล้องเป๋าผมอ่ะ
เอานะคะ
อย่าเปิดนะ ถ้าไม่ใช้อย่าเปิดนะ ถ้าไม่ใช้อย่าเปิด
ตอนนี้นะคะ ที่นำอยู่ เป็นใครคะพี่ตู่ตอนนี้พอจะมองเห็นไหมคะ
ครับผม ตอนนี้นะครับ ระหว่างปิยวัฒน์นะครับปิยวัฒน์
แต่รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ
ปิยวัฒน์กับธนกิจนะฮะตอนนี้เอาละครับธนกิจเริ่มยืดนะครับ
เริ่มยืดออกไปน่าจะเริ่มตีออกไปห่างขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
เข้าสู่ช่วงที่ 6 โค้งที่ 6 ของสนามไทยแลนด์เซอร์กิตครับ ต่อมาจะเป็นโค้งขวาอีกหนึ่งครั้ง โอ้โหลีลาท่าทางนี่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับธนกิจคูบกครับ
ใช่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะนี่เป็นรอบแรกเท่านั้นเราจะขี่กันอีกถึง 7 รอบเพราะว่าทั้งหมด 8 รอบด้วยกัน
เจ็ดรอบสนามครับ แต่ดูแล้วท่าทางนี่นะครับ จากโคราช 80 อัพครับปิยวัฒน์ลิขิตพงษ์พาณิชย์ครับ จะไม่ยอมนะฮะจี้ติดเข้ามาในโค้งสุดท้ายนะครับ
นะคะ
เดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าออกจากโค้งสุดท้ายนี่ใครจะมาเป็นคันแรกครับนี่ครับธนกิจคูโบครับ โอ้โห ออกมาแล้วครับ
โอ้โห ถือว่า
ตามกันด้วยเบอร์18
แม่
ครับ
พอทางตรงนี้รู้สึกว่าจะย่นระยะเข้ามาได้นะคะ
ย่นระยะเข้ามานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การเซ็ตรถนะครับ แล้วก็ฝีมือของนักแข่งด้วยตอนนี้
เข้าสู่รอบที่สองแล้วค่ะ แล้วโอ้โห ตอนนี้ยังไงคะ
มาแล้วครับ โค้งซ้ายอื้อหือไม่ทันนะครับ แต่ว่าจี้ติดได้นะครับสำหรับเอกชัยนะฮะ
นะคะตอนนี้ถือว่าจี้แบบว่าตามติดเลยค่ะ
ปิยวัฒน์ครับ
จากตอนแรกที่โดนยืดระยะห่างออกไปนะคะตอนนี้
นี่ครับปิยวัฒน์ฮะปิยวัฒน์กับเคมินโอ้โห
แต่นะเหล็กไล่เหล็กไล่ก็เหล็กไล่นู่นน่ะเหล็กไล่
ธนกิจนะครับ ยืดนะครับยืดยกลึก อื้อหือยาวจริงๆครับ โค้งที่ 5 ของสนามไทยแลนด์เซอร์กิต
โอ้โห เสียงกองเชียร์นี่เสียงดังมากเลยนะคะ เรานี่ได้ยินมาถึงด้านในเลย
ไปเยอะ
ใช่ครับนี่ตอนนี้ครับ
นั่นเลยผมไปชนเลย ตัวน้องเนี่ย
แม่
ทางด้านปิยวัฒน์นั้นยังไม่ละความพยายามนะครับ
ก็ยังพยายามนะคะตอนนี้ถือว่ายังตามติดอยู่ค่ะ ระยะนี้ถือว่ายังไม่ห่างมากนะคะ
ยังไม่ห่างมากนะครับ มีลุ้นอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ และนี่ครับ
ต้องมาดูช่วงทางตรงอีกหนึ่งรอบนะคะ
รู้สึกว่าโค้งสุดท้ายนั้นนะฮะปิยวัฒน์นี่จะทำได้ดีนะครับ แต่ช่วงทางตรงต้องมาดูนะครับ ทางตรงนะครับ ก่อนที่จะผ่านอีกหนึ่งรอบ
ว่าทางตรงจะเป็นอย่างไรมาแล้วค่ะแล้วแมว
ตีคู่เลยทีเดียวครับแหมในจอทีวีนี้เห็นว่าใกล้มากครับปีวัฒน์ตีไล่ในแหมยังไม่สำเร็จนะครับตอนนี้
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาโหยแล้วยังไงโค้งนี้
นี่ครับตีติดล้อต่อล้อนะครับ
ยังตีตีแล้ว
ตอนนี้เป็นโค้งเอส
แล้วโค้งนี้จะแหม
แหม ยังครับยังครับ
ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่ได้นะคะ
เข้าโค้งซ้ายครับปิยวัฒน์จะมีการเปลี่ยนลายหรือเปล่ายังครับ เพราะว่าธนกิจนั้นรักษาลายของตัวเองไว้ได้อย่างดีนะครับ เข้าโค้งขวาก่อนยิงออกทางตรงอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ แหมนี่เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ
สามเท่านั้นครับนี่โอ้โหรู้สึกว่าในโค้งนั้นปิยวัฒน์จะเดินคันเร่งได้ดีกว่านะครับแหมแต่ว่าทางตรงนั้นธนกิจนี่ยืดออกไปอีก
จะปอดต้น
โอ้โหดูครับ ตอนนี้นี่
ปากเราไม่มี
ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะสามารถนำได้แบบนี้ไปถึง 8 รอบหรือเปล่า
ธนกิจนี้ก็อายุยังน้อยอยู่นะครับแหมยังไปได้ไกล
แรงน่าจะกำลังเยอะอยู่นะคะ
ใช่ครับใช่
ป่าใน
เอาละครับนี่ครับกลับเข้ามาสู่การแข่งขันอีกหนึ่งครั้งครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนของรายการนะครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับรถจักรยานยนต์ Honda นะคะ รถจักรยานยนต์ KTM ค่ะ น้ำดื่มสิงห์นะคะ PGG Lubricant นะคะหมวกกันน็อกบิโมล่านะคะเอวิเกิลนะคะ รวมไปถึงสนามไทยแลนด์สกิตนครชัยศรีค่ะ
ชีวิตนักแข่งเกิดขึ้นที่นี่จริง ๆ ครับ เพราะว่าไทยแลนด์สิงเอานี่ครับแหมหันไปแป๊บเดียวนะครับ
พอแปดรอบวันนี้
ปิยวัฒน์นั้นขึ้นมาเกือบเสียบได้นะครับ ตรงช่วงโค้งหลังพินนะครับ แล้วช่วงทางตรงจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้
ต้องมาดูกับช่วงทางตรง
โอ้โหเริ่มใกล้ขึ้นมาทุกทีเลยครับน้องเมย์ครับ
โอ้โหย แหม
ธนกิจนี่ยังไม่ยอมนะฮะทางปิยวัฒน์นี่ก็ไม่ลดละความพยายามนะครับ ยังคงจี้ติด
ต้องบอกว่ามีมีเสียวทุกโค้งจริงๆ
มีเสียวทุกโค้งครับแหมเมื่อกี้เสียจังหวะไปนิดนึงอ้าว
อ้าวทำให้ยืดออกไปค่ะ
น่าเสียดายจริงๆครับ ในจ้องทีวีของเราครับ
แต่ก็ยังถือว่ายังตามอยู่นะคะ พยายามที่จะย่นระยะเข้ามานะคะ
โยนระยะเข้ามาฮะ
หลังจากที่เมื่อกี้อาจจะพลาดไปนิดหนึ่ง
นิดนึงฮะ ต้องบอกว่างานนี้นี่ความเก๋าเจอความสดจริง ๆ นะครับ ปิยวัฒน์กับธนกิจคูโบครับ ธนกิจคูโบนั้นมาจากทีมโอยาบุนมอนสเตอร์คูโบอาร์เคพิรีนะครับ ส่วนปิยวัฒน์นั้นมาจากทีมโคราช
ค่ะ
80 อัพครับ
มีสังกัดทั้งคู่นะคะ
เอาละครับนี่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 จี้เข้ามาอีกแล้วครับน้องเมย์อื้อหือธนกิจไม่ยอมจริงๆครับตอนนี้
โอ้โหย ไม่ยอมจริง ๆอ่ะ
สู่ช่วงทางตรงเทคอีกทีครับเอาละอืมไม่ทันนะครับ ตรงช่วงโค้งหลังสนามของไทยแลนด์เซอร์กิตครับเอาไว้แทนเลยก็ได้พี่
นี่ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าทางด้านของธนกิจก็ไม่ยอมนะคะแต่ว่าทางปิยวัฒน์ก็ไม่ลดละค่ะ
ไม่ยอมฮะตอนนี้
ยังคงตามอยู่ในระยะที่ ไม่ห่างมากนะคะ
นี่ครับโค้งสุดท้ายอีกครั้งนะฮะนี่เข้าสู่ช่วงทางตรงครับ จะดูนะครับว่าปิยวันนั้นจะแก้ปัญหายังไงครับนี่ครับปิยวัฒน์ตีโค้งในครับตีไล่ใน
แล้ว โอ้ย ตีโค้งในแล้วจะได้หรือเปล่าต้องมาดูแม่ยังไม่ได้ค่ะ
ตีไล่ใน ตีไล่ในโอ้โหนิดเดียวครับ อืมธนกิจนั้นรักษาลายได้อย่างเหนียวแน่น ออกจากโค้งนั้นยังคงกันได้อยู่ครับนี่ครับเข้าสู่โค้ง S ของสนามไทยแลนด์เซอร์กิตครับ S ที่สองปุ๊บคราวนี้นะครับปิยวัฒน์เริ่มเปลี่ยนลายบีบลายแคบเข้ามา
แหม
แล้วยังไงครับแซงขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
แล้วแล้วได้ไหมแล้วมาได้ขึ้นมาแล้วค่ะ
ปิยวัฒน์ แล้วธนกิจครับ เอายังไงครับ
จะยอมหรือเปล่า จะเอาคืนไหมต้องมาดูกันค่ะตอนนี้
โอ้เมื่อกี้ล้อชนล้อเลยครับยิงเทคสู่ทางตรง โอ้โห ดูครับปิยวัฒน์ยืดไปแล้วครับ
แล้วโอ้โหแล้วนะปิวัฒน์ค่ะ
ทางตรงเห็นยืดยังเห็นได้ชัดเลยครับ
บอกไปแล้วนะจ๊ะ
นี่ครับอ่านี่ครับน้องเมย์ดู ธนกิจไม่ละความพยายามครับตีติดเข้าไปอีกแล้ว
ค่ะธนกิจบอกจะเอาคืนได้หรือไม่ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะแต่ว่าทางด้านของปิวัฒน์ก็พยายามยืดออกไปค่ะ
เอาครับนี่ครับตอนนี้ โอ้นี่ครับ ช่วงหลังครับ ตอนนี้นี่ก็ผ่านไป ครับธนกิจฮะธนกิจ
ก็ทางด้านของปีวัฒน์ก็ยังคงเป็นผู้นำอยู่นะคะตอนนี้ แล้ว
ยังไงครับเนี่ย รู้สึกว่า
ทางด้านของธนกิจก็ยังไม่ยอมค่ะ ยังพยายามตามอยู่นะคะ
แต่ธนกิจนี่ก็ต้องระวังหลังด้วยนะฮะ เพราะว่ามีจี้ติดมาอีกหนึ่งคันนะครับณตอนนี้ครับ เอาละครับ โอ้โห ออกสู่ช่วงทางตรงอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะมาทางตรงแล้วนะคะแล้ว
นี่ครับปิยวัฒน์นี่รู้สึกว่าหนีใจขาดดิ้นเลยทีเดียว
แหม
ธนกิจนั้นจะสู้ความเก่าของปิยวัฒน์ได้หรือเปล่านะครับ
นะคะก็ต้องมาดูกันนะคะแหมเขาไม่ลดละกันจริง ๆเลย และตอนนี้ค่ะ
ซึ่งรถที่ใช้ครับน้องเมย์ครับ โอ้โหนี่ครับ
ค่ะทางด้านของธนกิจนะคะใช้เป็น Honda CBR นะคะ
นี่ตอนนี้มีการแจ้งมานะครับ ตัวรถฮะ
บอกว่า
นี่คือกลุ่มหลังนะฮะน้องเมย์ครับ กลุ่มหลั นะครับขี่กันนะครับในรุ่น SB3 นะฮะ ซึ่งในรุ่นนี้นะฮะ ถ้าเผื่อว่ามีการทำเวลาเกินนะฮะ ก็ต้องโดนปัดไปที่ SB2 โดยปริยายครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการที่จะก้าวเข้าสู่ SB2 และ SB1 นั่นเองค่ะ
ซึ่งในรุ่น SB3 Novice นะฮะอ่าต้องทำเวลาห้ามห้ามต่ำกว่า 1 นาที 9 นะฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าในรอบ qualify นี้ก็
1 นาที 31 ครับ ขอโทษครับ
นะคะ ที่หนึ่งของเรานี่ที่ในรอบ qualify นะคะ
ใช่ครับ
ก็ทำได้ 1 นาที 31.939
โอ้โห
อีกนิดหนึ่งนี่โดนปรับขึ้นไป SB2
โดน แน่นอนครับ ถ้าเผื่อว่าอีกนิดเดียวนะฮะ
เหลืออีกสองรอบนะเหลืออีกสองรอบนะ
นี่ครับกล้องกำลังจับอยู่ที่ปิยวัฒน์นะฮะ
หมายเลข
ปิยวัฒน์อ่าปิยวัฒน์ลิขิตพงษ์พันธ์ครับ
58 นะคะ นะคะปิยวัฒน์ลิขิตพงษ์พิพัฒน์นะคะ จากทีมโคราช 80 อัพ
80 อัพนะครับทีมนี้นี่ต้องขอบอกว่าเหนียวแน่นกับการแข่งขันที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตเป็นอย่างมากครับ มาร่วมทำการแข่งขันตลอดเวลาครับตอนนี้
นะคะอยู่คู่กับสนามไทยแลนด์เซอร์กิตมาตลอดเลยนะคะ
โอ้โห นี่ครับ กล้องจับอยู่ที่กลุ่มผู้นำครับเพราะว่ามันจริง ๆ ครับคู่นี้นะครับ
นะคะ สูสีมาก ๆนะคะก็พยายามที่จะ
สูสีครับ
ทอดกองหลัง
หาลายที่จะแซงขึ้นมาให้ได้นะคะ
จะสังเกตได้ว่าอ้าวมีการเสียบกันไปแล้วครับ
ข้ากาแฟ
ตอนนี้ครับ
ข้ากาแฟ
กลุ่มหลังครับ
ผมไปทางนู้นเลยใช่ไหม
ฮะ
ผมไปรอนู่นเลยนะ
ไปเอากองหนังเมือกมาบ่ได้ต้องวิ่งไปทอดหนังเมือกเดี๋ยวไปทอดนี่เอง
ครับผมไปข้าไปตรงนู้น
ให้เขาแปดรอบก่อนเดี๋ยวบอกให้ไป
ตอนนี้นะคะ
รู้สึกว่าระยะห่างนั้นคงที่แล้วนะครับ ตอนนี้
แล้วก็รอบนี้นี่น่าจะเป็นรอบที่หกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เอาครับ มีเสียงเพลงครับตอนนี้
มีเสียงกรี๊ดแบบนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันในช่วงทางตรงค่ะ
นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงหลังพลิกของสนามไทยแลนด์เซอร์กิตครับ เอานะครับ หลังจากผ่านรอบนี้นะครับ จะเหลืออีกหนึ่งรอบสนามครับ
เอาละค่ะ
ยังไงต่อครับนี่ โอ้ย รู้สึกว่า ธนกิจนั้นเริ่มใกล้เข้ามานะครับ
ไล่เข้ามาแล้วแล้วก็เหลืออีกแค่หนึ่งรอบนะคะต้องมาดูแล้วว่าโอกาสในรอบสุดท้ายนี้จะทำได้หรือเปล่านะคะสำหรับธนกิจคุโบะนะคะ
นี่ครับในกล้องครับแหมรู้สึกว่า ธนกิจนี่จะไหวหรือเปล่าครับ ตอนนี้คุณแม่ว่าไงครับ จากโกยบุญมอนสเตอร์คูโบอาร์เคพิรี่ครับสำหรับน้องธนกิจคูโบนะครับ ส่วนผู้นำนะครับยังคงเป็นปิยวัฒน์ลิขิตพงษ์พาณิชย์จากโคราช 80 อัพ
นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นแค่รุ่นแรกเท่านั้นนะคะ ยังมันขนาดนี้
อยู่กล้องสี่กล้องสี่กล้องห้าหนูเดี๋ยว
นะครับผู้นำนะครับเป็นเบอร์ 58 ครับปิยวัฒน์ลิขิตพงษ์พันธ์ครับ
โคราช 80 อัพนะคะ จากทีมโคราช 80 อัพนั่นเอง
อ่าแน่นอนจริงๆครับ โอ้โห ถือว่าเป็นประสบการณ์ของธนกิจเลยนะฮะ ที่ทำการแข่งขันในสนามนี้นะครับ
นี่ไม่
และทำการแข่งขันในปีนี้เป็นปีแรกด้วยครับน้องเมย์ครับ
นะคะ เป็นถือว่าเป็นนักแข่งหน้าใหม่ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนนะคะ
ใช่แล้วครับนี่ก็เป็นกลุ่มหลังนะฮะ
กำลังจะเข้าสู่
เอานี่นะครับ มีรถนอกรอบครับ เกิดการนอกรอบเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาดูเวลาด้วยนะครับ เวลาว่าเขาทำไว้
แล้วนี่ค่ะ
หนึ่งสามเอ็ดแล้วครับ
ธงเรียบร้อยแล้วนะคะสะบัดธงหมักลุกเรียบร้อยแล้ว
เส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแหม แน่นอนจริง ๆครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามารอดูผลกันอีกหนึ่งรอบนะคะย้ำผลกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับการแข่งขันในรุ่นแรกค่ะ ของสนาม R2M นะของรายการ R2M Thailand Superbike Championship 2013 ค่ะ กับรุ่นของ Superbike พัน Novice SB3 ค่ะ
สำหรับการแข่งขันรายการแรกของเราหรือรุ่นแรกของเรานั่นเองนะคะ R2M Superbike พัน Novice SB3 ค่ะ
ครับผมก็ขอเชิญคุณแท่นกองพลวงสวรรค์นะครับ ขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลครับ
ที่แท่นของเรานั่นเองนะคะจะให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลค่ะสำหรับการแข่งขันรุ่นแรกนะคะของ R2M Thailand Superbike Championship 2013 ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับนักแข่งเชิญขึ้นโพเดียมครับ
ขึ้นโพเดียมเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะชมหน้าของ
หน้า ผู้ที่ชนะในรุ่นนี้นะคะผลไปเรียบร้อยแล้วเอามา
ครับวุฒิชัยนามสรีครับ อันดับครับธนกิจพิโรลี่อันดับที่หนึ่งครับ เบอร์ 58
ปิยวัฒน์ลิขิตพงศ์พิพัฒน์นะคะจากโคราช
โอ้นี่ครับ
80 อัพค่ะ
จากโคราชปฏิภาครับเปิดแชมเปญครับแหม
มาแชมเปญมาแล้ว
ถือว่าเป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในปีนี้นะฮะ ที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าเดียวก็ว่าได้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ที่มีแชมเปญให้ด้วยนะครับ
อ่าเลยต้องมาลุ้นกันว่า นักแข่งอ้าวโอเค
อ้าวนี่ครับ
คนแรกครับสำหรับการแข่งขันวันนี้พร้อมกับสาวๆเอวิเกิล
นี่ค่ะสสที่